สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูมือจริงนะครับสำหรับมือนี้เป็นมือของผู้ชายอายุ 52 ปี ซึ่งเป็นนักธุรกิจนะครับ แล้วก็มีคำถามเดียวที่อยากจะรู้ก็คือเรื่องของ การลงทุน เขาอยากรู้ว่าเขาจะลงทุนดีหรือไม่ดี เดี๋ยวมีรายละเอียดยังไงเรามาดูกันนะครับ สำหรับในมือนี้นะ เราก็จะมองในภาพรวมๆก่อนนะครับว่าเราเห็นอะไรบ้าง แล้วก็จะไปจบสุดท้ายที่การพยากรณ์คำถามที่ถามมานะ สำหรับมือนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ภาพรวมในมือลักษณะมือนะครับ จะเป็นลักษณะมือของทรงกลวยนะครับ ทรงกลวยหรือว่า มือของ มือศิลป์ มันเป็นยังไง โดยหลักๆแล้วเนี่ย คนที่มีมือทรงนี้ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นคนที่มี ทักษะพื้นฐานก็คือจะเป็นคนที่ มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์จินตนาการสื่อสาร รวมไปถึง มองเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียด ทำสิ่งต่างๆให้มันดูดีดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็ คนที่มีมือทรงกลวยเนี่ย โดยส่วนมากนะครับ ส่วนใหญ่ๆเลยเนี่ย พื้นฐานเนี่ยเขาจะไม่ทำงานที่ใช้แรงหรือว่า